ครับ
ครับ
ชื่อ
ชื่อโอปอ ฮอนเนอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณเดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ฮอนเนอร์มวยไทยกระบี่ครับ
อยู่ที่กระบี่เลยและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับเรามั้งครับ
ครับ มีพวกมาลัยทองพวก กากุนบอล
ก็คือพวก
ก็ฝรั่งเยอะแยะครับ
พี่ๆน้องในค่ายเชิญนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วปอ
อายุ27ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง166 69ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรกอฟฟี่เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ ไม่เลยครับ
ไม่ได้ดูด้วยและเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขา
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนครับแก้บนเวทีเอา
มีอะไรเดี๋ยวค่อย ล่าสุดเราต่อยไหนไว้
ต่อยอยู่กระบี่ครับ
กระบี่อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ ชาวต่างชาติครับ
อ๋อชนะคะแนน
ครับ
แล้ววันนี้เลยมากรุงเทพเลยเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครับ เคยเมื่อ10 ปีแล้วครับ
อ๋อนานมาแล้ว
นานนับตั้งแต่110 108 ปอนด์
อ๋อตอนนี้เพิ่งกลับมาใหม่
ครับ
วันนี้เลยต้องมาต่อยเวท123เนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
เมื่อเช้ามาเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ประมาณ 80-90% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดในกรุงเทพเหมือนเดิม
พร้อมครับ พร้อมกลับมา
เอาชนะกับค่ายเนาะ
ราชดำเนินทีมเก่าครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาประมาณ5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วทั้งหมด
ประมาณ100 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจให้โอปอด้วยครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอน้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โอเค